สิ่งนี้แหละที่เรามา
ครับสวัสดีครับนี่เจเจมาครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม
สิ่งนี้แหละที่หนูมาหาอย่างเงี้ย
แอร์บ้าน Sharp นะครับ มีปัญหาเปิด เปิดพัดลมคอยเย็นไม่หมุน แต่คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ แล้วก็ตัดกระพริบนะครับเป็น Sharp
หนูก็มาเพื่อสิ่งนี้แหละ เราอะเขาอะเขาก็พูดภาษาอีสานกันหนูก็เขาอะ
โอเค เป็น Sharp วันนี้นะ
เจ้าเมื่อวานไปตลาดนัดสามแยกไข่ขาว
ขนาด หมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บี ที ยู นะ Sharp
มีใครไม่รู้
เป็นรุ่น standard เนาะเป็น standard Plasma นะ
คือที่เขาลืออะ
ถ้าเป็นแฟนกอยก็ A
ยายสุพรรณเออนั่นแหละ
A H P F หนึ่งสามนะครับ
เขาพูดออกมา เออ
เปิดอาการให้ดูกัน
ใช่ไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกไปมีค่ะ
ลูกค้าบอกติดตั้งมา ห้าปีแต่
ขาย
ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ
เขาเลย
เปิดแล้วนะครับ
สรุปว่าใครเป็นไร
วันสวิงเปิดติดนะครับ
สรุปคือไอ้ยายาวบ้านยายาวลูกสะใภ้เขาติดจริง
แต่เขาอยู่ทาง
แต่ว่าเขา
โอ้ก็ลอกไม่
อื่น
ไม่อยู่นี่เขาอยู่บางมดโน่น
หมุนนะครับไฟแอล อี ดีติดนะครับ
เออ
เออ เขาไม่ได้มาอยู่นี่
อ่ะเรามืดนี่ก็ว่าแบบนี้เหมือนกัน
แต่เขาด่าไงเขาลงเฟซด่าคุณ
ด่าว่า
คุณเอาเขาไปพูดอ่ะคุณเห็นกระตาหรือยัง
เอ๊ะก็เหมือนถามวัดว่า เจ้าเห็นเหรอ
ก็ถามวัดเหมือนวัดเมื่อวานเขาว่า
เอาไว้ก็บอกว่าตาเขาตาเขาเขาว่า
เขาว่า
ตาเขานี่แหละดีนะตาเขาไม่ไปนู่นน่ะไปวัดอ่ะ
เออ หนูก็เลยพูดตามตรงบอกพี่หนูก็มาเพื่อสิ่งนี้แหละเพราะว่าเขาก็กลัวหนูเหมือนกันเพราะพี่เป็นสิ่งที่เป็น
ที่ซอยวัดที่
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้กลัวหนูหรอกแต่ว่าถ้าพูดอะก็พูดให้มันเป็นความจริง
โอเคนะครับก็นี่นะครับ
เข้าใจป่ะ
ตัดกระพริบนะครับ
ไม่ใช่อะไรก็พูดก็ลือกันไป
ค้าขาย
หนูไปตลาดหนูไม่ใช่ไอ้นี่หรอกนะหนูไปตลาดเขาลือกันให้เริ่ม
เมื่อวาน
เออ
ก็เมื่อวาน
ว่าซอยเจ็ดไม่ใช่เอาไปแค่สองคนนะพี่สี่คน
สี่คนที่ลุงพลพูด
เออ
ร้านแอร์โอ้ยซอยสาม ร้านแอร์สองที่ลุงพลพูดเอาไว้ซอยสาม
บางทีก็คอยร้อนก็ทำงานได้บางทีก็ไม่ทำนะครับ
เขาเอาไปสองคนผัวเมีย
นี่ไม่ทำแล้วมั้ง
ที่ไหน
เปิดบางทีก็ทำนะครับ
ร้านแอร์ไม่ใช่ ที่สาม
โอเคงั้นขอลื้อดูก่อนนะครับ
คนเอาไปนะเอาไปตั้งหลายวันแล้ว แต่
พูดเลยหนูก็ไปซอยพี่ก็ไป
อ่ะแกะฝามานี้ โอเค
เหมือนเหมือนกัน
แล้วก็มองสงสัย
รุ่นนี้
นะ
ไงปกติหนูไม่เคยเดิน
ไปไปซื้อผักซื้อกับข้าวมายังไม่ทันเข้าบ้านของไว้ตรงนี้
เดี๋ยวนะอ๋อแอลเอ็น เข้านี้ ตั้งมิเตอร์ เอ ซี นะครับเดี๋ยวกัน
เอา
ไฟเข้าจุดนี้นะ
เขาบอกว่าพี่ออยเอาพี่ออยเอา
ไฟเข้าด้านขวานะครับ
ไง
แสดงว่าฝั่งนี้ไปซ้ายอ๋อหน้าตาเหมือนอินเวอร์เตอร์เลยแต่ไม่ใช่
ไม่เห็นตะวัดเหรอ
เป็นธรรมดานะครับ
ที่ร้านยายนั่นแหละตะวัดยังไม่พูด
หน้าตาคล้ายๆกัน
เขาว่าจะ เห็นเหรอ
เขาว่าเขาด่าตั้งแต่
ก็เขาว่า
บางทีเปิดบางทีก็คอม คอยร้อนทำงานเองนะครับ
ว่าเจ้าอ่ะโควิดเจ้า
โอเคแกะมาแล้วครับ
หาปีใช้
ตัวนี้มอเตอร์
ใช้ทุกวันแอร์คนที่ว่าใช้
มอเตอร์นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ
มันมีสี
มอเตอร์นี่เป็น ดี ซี มอเตอร์นะครับ แดงดำ เงิน เหลืองขาว
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
มันซ่อมแอร์หรือซ่อม
ตู้เย็น
ซ่อมแอร์ด้วยแล้วก็ไม่ซ่อมตู้เย็น
มันเป็นอินเวอร์เตอร์เหรอพี่
มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
เหรอ
แอร์เป็นธรรมดา
เออ
คอยร้อนธรรมดาแต่ว่าเนี่ยมอเตอร์คอยเย็นเป็นอินเวอร์เตอร์ครับ
เหรอ
ใช่
เพราะว่าหนูหนูซื้อเขาบอกมันเป็นพลาสมาไง
อืม ซี printer ก็
ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เปิด
อืมต้องปิดไฟไว้ด้วยไม่ใช้
อืม น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วแล้วเขามาทำไฟอ่ะ
ครับต้องปิดเบรกเกอร์ไว้ไฟตกไฟเกินมาเรียบร้อยเลย
อืม
อ่ะรถเก๋งพี่ไปจอดไว้ตรงไหน
โอเค
ตรงนี้ไง
ต้องเช็คแรงไฟดูนะครับว่า ไฟสามร้อยมีครบไหม
โทษทีว่าเสือข่าวทั้งวันไม่รู้เรื่อง
กดรีโมทแล้วไฟ on ไหมนะครับชุดนี้ เดี๋ยวจะมีบอกอยู่
น้ำน้ำกัญชาเขาเป็นยังไงพี่
เสียบครับถอดบอร์ดต่อปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก เทสตรงนู้นนะครับ
ส่งไปกลับบ้านสองลูกยังไม่ถึงเลยเน่าแล้ว
โอเค เช็คแรงไฟกันตอนนี้มี jumper บอกแรงไฟอยู่นะครับ
เอาไม่ไปเอาว่าจะชวนไปกินปลาจุกปลาจุก เขาไม่ได้เปิดร้านดีกว่า
ไม่ให้นั่งกินที่ร้านแม้กระทั่งร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ให้นั่งกินร้านสเต็กตรงเนี้ยยังไม่ให้
บวกลบ ตรงนี้หรือเปล่า
หนวดของเลย
โอเคมีสิบสามโวลต์ จุดนี้ครับ jumper เจ พี สิบหกกับสิบสองครับได้สิบสามจุดสอง ห้าโวลต์ ห้าโวลต์มาจุดนี้นะฮะ ห้าโวลต์ก็ห้าโวลต์นะครับ ไอ ซี switching เอ็ม ไอ พี สอง เค สาม นะครับ แปดขา
เออพี่ชายเองว่าไอ้หนึ่งมันทำไมสั่งเยอะกูก็ว่าเออลูกมันมาจากบ้านมันคงแบ่งให้ลูกมันสักสองลูกอะละกูว่า
ไม่พร้อมเนาะ ไม่ ตอนนี้ ไอ ซี แล้วป่ะ อ่ามี ไอ ซี regulate ด้วยนะตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งห้านะครับ ตรงนี้น่าจะมาจ่ายเบาะไอให้มอเตอร์นะครับ เช็คไฟบวกไฟลบตรงซ็อกเก็ตมอเตอร์กันนะ
มันผ่าของมันแล้วเหรอ
จะวัดยากหน่อยนะ ซ็อกเก็ตมันชิดกันมาก ถ่ายมือเดียวด้วย
ของกูก็ยังไม่สุกเลยทุกลูกเนี่ย ยังแข็ง แข็งเล็กอยู่
โอเคไฟมีนะครับสามร้อยสิบห้าโวลต์นะครับ
เต็มเปลือกกันเลยเหลือแต่เปลือกแล้วตอนนี้ไม่มีหมด
โอเค สามร้อยมีนะครับห้าโวลต์มี
เปลือกเปลือกก็ไม่เหลือแล้วขยะเก็บไปหมดแล้ว
สิบห้าโวลต์จุดนี้กัน
เหม็นนะกูกินจนกูเหม็นแล้วกูชิมของเขาทุกลูก
กินจนเมา
เออ
สิบห้า
เอากูก็ถามก็แหละเผื่ออยากกินหมูจมหมูจุ่มอะไรนะจ๊ะ
สิบห้าไม่มีนะ อ๋อสิบสี่ ไม่มี เดี๋ยวไล่วัดดูอีกทีกันนะครับ ไม่สะดวกนะครับถ่ายมือเดียวถ่ายไปด้วยวัดไปด้วยนะครับ
งานแล้วก็มาไง
แต่รีเลย์อยู่นี่นะรีเลย์สิบสองโวลต์คอมเพรสเซอร์ทำงานบ้างไม่ทำบ้างนะครับ จากการวัดดูนะไฟสิบห้ายังไม่จ่ายนะครับเดี๋ยว
ว่าเออ ยามลำบากไม่มีใครช่วยเขาต่อไปนี้เขาจะไม่ช่วยใคร
วัดตรงนี้ก็ได้นะ
นะ
ไฟ วี ซี ซี นี่นะ นี่นะ ไม่จ่ายครับลองกดเปิดรีโมทดูนะ
งั้นแหละเพราะแฟนญาติกูก็ไม่ค่อยจะมี
เก็บไว้เลย เสียงรีเลย์ทำงาน
รู้แบบ
จะตัดก่อนไหมเนี่ย
เออ
วานพี่กดรีโมทให้ผมนะฮะกดปิดกดเปิดให้หน่อย
ร้านเชียร์กูเปิดเสมอแหละ
ปิดก่อนฮะกดปิดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดเปิดครับ ไม่มีมานะ
เดี๋ยวมันเตรียมเปลือก
โอเคเดี๋ยวปิดก่อนเนี่ย ดูกันมันมาจากมอเตอร์หรือเปล่า
นี่มั่งโอ้โห
โอเคครับกลับปิ้นมานะครับ
ที่บ้านไม่ใช้ชีวิตแบบเล่
มดมันเคยเข้าเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อืมก็มีมดเข้าอยู่
คือเนี่ยแล้วร่วงให้เต็มต้นอ่ะ
พอถ้าเลือกได้ให้บอร์ดเสียดิได้ซ่อมบอร์ดดีกว่าพัดลมใช่ไหมเนี่ย
แล้วดอกไม้ไม่มีใครกิน อยู่นี่นะคือรู้หมดเลยเนาะ
ใช่ไหม
มีคุณค่ามากเลย
<laughs> แต่วัดโอห์มเมื่อกี้ก็มีนะ อ่ะดูแรงไฟกันนะห้าโวลต์
บำรุงบำรุงนี่หนังสือทิ้งอยู่บ้านไม่เคยมอง
สิบห้าโวลต์มาจากไหน
อยู่เหมือนแบบคนกรุงเทพอะ อดอยากนะเวลาหนูกลับทีโอ
มดมันเคยเข้าจริงมันเข้าไปเนี่ย
สงสารเนาะอยู่กรุงเทพนะขนนู่นขนนี่กิน
นี่มันล่อเนี่ย พังอยู่เนี่ยเนี่ยตู้เนี่ยนี่จะเปลี่ยนใหม่ซ่อม
อืม
กิน
นี่เอายา
ดูขาหนึ่งกันหนึ่งสองสาม
เนี่ยมันยาฆ่ามันตายมันไม่มาแล้วไง
เจ็ดแปดศูนย์ห้าไฟเข้าด้านนี้ มานี่
เกลือนหมด
สิบห้าโวลต์ต้องมาก่อน อ๋อนี่ นี่ไง มดเข้าแล้วมันช็อตหรือเปล่านะ
โอ้ยตูดน้ำเมี่ยงงู
ก็เนี่ยมันตายอยู่นะ
อืม ช็อตช็อตใช่นะ นี่ครับ
พี่เพชรก็ตัดยังไงอะ
มานี่นะ jumper นี่นะ
เขาตัดไงเขาไม่รู้
อ๋อนี่เนี่ย
เขาตัดเบี้ยว
มดมดมันช็อต
ใช่ป่ะ ไอ้ตัวสีฟ้าป่ะ
รีดรีดให้มันเป็น
หืม
ตัวสีฟ้าเหรอ
รอยก่อน
เนี่ยแดงๆเนี่ย
เออก็ใช่กับช็อตตัวนี้เหรอ
อ่าช็อตเนี่ย
อืมตอบได้ไหมเล่า
นี่ไงช็อตระหว่างไฟบวกกับไฟลบไฟสิบห้าโวลต์ นี่ก็ต้องซ่อมได้อยู่แล้วนี่ไงมาจากนี่นะครับ
ว่าระดับนี้ซ่อมไม่ได้ยังไงเนาะ
อืม
จริงๆไม่น่าถามใช่ไหม มันก็ถูก
<laughs> มาจาก D D D ห้านี่นะน่าจะให้ D สาม
แล้วซ่อมก็ต้องต้องมาวันหลัง
คือ ฮะ
ต้องมาวันหลังเลย
ก็ก็วันนี้แหละพี่ก็ซ่อมวันนี้แหละ
อ๋อแล้วเนี่ยอ๋อเครื่องมือมีครบเลยใช่ไหมเนี่ย
มีดิที่รถมีพร้อมนี่
อ๋อ
ลงหัวแรงมีพร้อมในกระเป๋าเนี่ยอะไรกระเป๋า
อ๋อ อ๋อเออเอ๊ะเป๋านี่ขโมยไม่ได้เนี่ย
กระเป๋านะมีทุกอย่างแล้วพี่
แต่ขโมยนี่หมดเลยนะ
เออจบเลย โอเคเดี๋ยวอย่างนี้ก็เช็คไฟห้าโวลต์สิบห้าโวลต์จุดนี้ได้
อ๋อดีอ่ะ ก็บอกว่ามันเข้าแม่มันเข้ามันเข้า
ตรงวันดีตอนนี้ สาเหตุก็คือมดนะครับนี่ เอามดออกก่อน
เรื่องจริงแต่มันอยู่ตู้นี่แหละไล่ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเข้าแอร์ไป
แล้วมดมดมันเข้าแล้วเจ้าของบ้านไม่ยอมปิดเบรกเกอร์ ปิดเบรกเกอร์ไว้ก็ไม่ช็อต
อ่า อ่ามันเข้านะนะเราก็ใช้ตลอดไงเราเข้าปุ๊บเราใช้
อืม อ่ะโอเค เช็คไฟตรง C printer นะฮะตรง ซี ห้า เนี่ยนะ
ครึ่งเดียวมันก็มาได้หมด อยู่แล้วโทรนะโทรนะ
อ่า
ที่ไม่มาไม่ใช่อะไรพี่กลัวพี่กลัวโควิดนะ
นะ
ตัวนี้นะครับ
เออเขาว่างั้นแหละถูกหมายอยู่ ไม่ถูกเคอร์ฟิว
ยี่สิบโวลต์นะครับ
ร้านแถวไหน
ไม่มีเคอร์ฟิว
อยู่นนท์
ตัวนี้ครับ
ใส่น้อย
บางอย่าง วิ่งพืชเดียว
เล่นเกตเลยนะ
ยี่สิบจุดสามหกโวลต์นะครับ ตรงนี้น่าจะช็อต ไม่มีฟิวส์นะครับ เพราะว่าผ่านตรงนี้มาไม่มีนะครับ
ใครใครเอาเหรียญไปส่งอ่ะ ไม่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 เอาตาช่างไปด้วย
ไม่มีป่ะ
มดจริงๆแม่มึง
ตัวนี้มีเนี่ย
เปิ้ล จังหวะมันตกมาไปค้างความชื้นปุ๊บช็อตขาบอด
เดี๋ยวก่อนนะครับมาถึง ไอ ซี แล้วเมื่อกี้วัดไม่มี
เออเขาเขาขา
ยี่สิบอ้าววัดบางทีมี
มดแม่งอันตรายจริงไอ้เหี้ยล่อแล้วพังฟรีเลย บอกแล้วอย่าเลี้ยงมดอย่าเลี้ยงมดเลี้ยง เป็นเรื่องไหมพี่
อ๋อเขามองไม่ค่อยเห็นเลย
พี่ต่อไหมต่ออีกไหม ไอ้ชนะไอ้ชนะ
ชนะชนะ
มึงไม่ลงกูหรอกมึงแม่ง
สิบโวลต์มี เก้านะ สิบห้าไม่ออกนะ ดู ไอ ซี มีปัญหานะครับ
น้ำมันเอ้ยเอาไอ้
โอเควัดตรงนี้นะครับไฟเลี้ยงมีนะครับ
ดูน้ำมันไป
นึกว่าขาดไม่ขาด
ต้องนะสื่อมันต้องหยดมันต้อง
แต่
ใช่
อะไร
มีรอยรอยอาร์คมด
มัน ก็ไม่มีกลิ่นแล้ว
เออเพราะทั้งวันเลยเนี่ย
จุดนี้นะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ขาของ ไอ ซี เนี่ยมีนะครับ
ถังใหญ่เขาก็ไม่เอามาใช้ให้หมด
มันใหญ่ไม่เหม็นมันใหญ่เป็นดีเซล ดีเซลไม่ได้กลิ่นแบบนี้ไม่มีเบนซิน
เข้ายี่สิบโวลต์ แต่ออกสิบห้าโวลต์ไม่มีนะที่เป็น วี ซี ซี นะครับไปเลี้ยง
แต่ช้อนเดียวเอาไม่อยู่
หายใจไม่ออกเลย หายใจไม่ออกเลย
ปลาเน่าไส้ปลาเน่าไปแล้วรอบเบนซิน
เจ็ดแปดไม่ทำงาน ก็เจ็ดแปดหนึ่งห้านี้ไม่จ่าย
ขอบ้านซื้อด้วยเนี่ย
ไม่จ่ายไฟสิบห้าโวลต์ออกนะครับ
ไอ้วัดไปวัดมา เข้าไม่ได้เขาล็อกกุญแจบ้านเขาไม่ได้กุญแจบ้านไว้
ตามหลัก วี ซี ซี น่าจะต้องไปจ่ายเลยนะครับ
ก็ไอ้บินดามไอ้ตู่มันสั่งไอ้บินไว้ไว้ตะวัดมาดูบ้านดักบ้านให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปวัดโอห์มมอเตอร์ให้ดูก่อน ดูสาเหตุเลย
บอกตะวัดท้าบอกตะวัดบอก
เป็นสตาร์ทอะไรไว้ก็
ให้หนูว่าเข้าไปดูในบ้านเขาหน่อย
เอาแจเข้าไปเขาเลย
บอกว่าต้องจับเถอะ เขาล็อกหรือเปล่าปกติเขาล็อกที่ไหนประตูในบ้าน
ตรงเนี้ย
เออ
รู้ไงแล้วเปิดอะไรบ้า
ประตูไม้อ่ะ
รู้อะไรเปิดแล้ว
ผมไม่มีกุญแจผมเข้าไม่ได้หรอกกุญแจไปจับก่อนว่า
ไม่ใช่
วัดสายก็จะมีโอห์มนะครับ
ไม่ได้ล็อก
ตะวัดไม่ไปปกติตะวัดจะต้องไปใช่ไหมล่ะ
วัดสายนะครับ แดง แดงวัดดำดำวัดแดงนะครับ
มีการท้าให้เราไปดูดูก่อนดูก่อนทำอะไรอ่ะดูก่อนดูก่อน
หกเมกหกจุดสามศูนย์เมกนะครับ
หัวหน้าไปเสร็จแล้วแก
ไอ้พวกนี้ก็จับคว่ำกับกาวก็มีโอห์มนะครับสายเล็กๆนะ
แกก็เลยมีหัวเราะนะ
ไปแล้ว รีบ
ไม่สะดวกนะครับ
รีบไปรีบไปทำอะไรไม่เรียบร้อยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวดูอะไรที่รถกันติดตามตอนต่อไปครับ
อีกหน่อยก็เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้
รอเสื้อผ้าแห้งก่อน